กราบสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่อง ศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ อะไร นะฮะ ไอ้แบตเตอรี่อยู่ไหนครับ ถึงรถบ่มีมีไฟวะ
ยุ่งขางซ้ายครับผมขางซ้ายเปิดเปิดฟ้าขางขึ้นครับข้างล่างผมเหลี่ยมนึงสิแหละครับขางซ้ายทางคุณ
ล่างล่าง
บ่แบตเตอรี่คือบ่เห็น บ่มีบ่มีแบตได้อยู่หั่น
มา
บ่มีเด้
เยี่ยว่าเว้ย
เนี่ยแล้วว่ากี่เวลาแล้วกันบ่มี
ห่วย แบตเสียบ่
แล้วติดอยู่ว่านก่อนติดอยู่ไหม
ถึก
เฮ้ยเจ้าก็ติดอยู่
นั่นแหละแบตบ่มีเด้เปิดว่าหั่น
หาตัวสั่งเนี่ย เห็นปะ
ฮะ
ฮะ
เนี่ยวันนี้ก็มาเอารถนะครับมาเอารถไม่ไกลครับ อยู่ช่างอยู่เนี่ยปอ เจริญยนต์นะครับ
แม่นบ่เห็นว่ะ
บ่มี
บ่เสียดอก คนขับเรามาเอา
บ่
พญาพญานั่นเล่ามาอยู่เมื่อวาน
เออคนขับเรามาเอาวัน
เจ้าโทรถามเราเบิ่งเลย เดี๋ยวมีเบอร์วะ
บ่
เออคนขับเรามาเอา
คนขับแม่พญาที่ไปจ้าสตาร์ทมาใส่เจ้าเบิ่ง
โอ้คนขับรถ
แม่นเอ้ย
เพราะว่าเพราะว่าเรามาอยู่เบิดมือนึง
เออเราอยู่บนมือเรามาเปิดจอดทางบนเราเปิดทางทางบน
โอ้เพิ่นเอาเมื่อบ่
ที่แม่นทั้งใช้เป็นสั่นครับ
ลองลอง
เพราะว่าเราคิดว่าเราสิไปจอดโดน
เจ้าอย่าฟังเสียงเครื่องรถบ่
บ่แล้วสิครับเมื่อ
อ๋อตกลงกันแล้วบ่
แม่น
เอาเราวางเลย
สิครับ ฮะ
โทรหาเราดูไอ้ ไอ้เอ็น
โทรหาผู้ใด
พญาที่ว่ามาสตาร์ทรถเจ้ามือนั่นน่ะ
เจ้าของรถหรือพี่ไอ้หรือเสียมิน
ของอันที่ว่ามาสตาร์ทรถเจ้ามือนั่นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราหูดอกเดี๋ยวกูโทษเอง
เออ
ไอ้ได้ยังไงมันจะมีกระโดดสิครับเรื่องไหนเนาะ
ครับเมื่อบ่ได้บ่
บ่จะว่าโมแบตกันไปเถอะ
เออ ฮะ คือรถคันนี้เอามาจอดไว้ ในอู่นะครับจะซ่อมนะครับจะซ่อมเบรกหรือ อะไรสักอย่างนะครับ นะตอนนั้นก็ผมเห็นจอดอยู่ตรงนี้มั้งนะฮะ จอดอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยว มาดูร่องรอยคือ ตอน ที่ โรงเรียนเขาจะตัดสินใจขายเนี่ยคือมันเกิดอุบัติเหตุนะครับเนี่ย ร่องรอย คือจอดไว้ข้างถนนนะครับมีรถเสียหลัก นะฮะพุ่งชน พุ่งพุ่งชนท้ายนะครับแล้วก็นู่น มันลงไปถึงนู่นเลย นะฮะ คือจอดอยู่ ริมถนนนะจอดในมากนะตรงเนี้ยนะถนนจะอยู่ตรงโน้น หันหน้าไปทางนี้นะ คือรถมันมาจากทางนี้นะครับชน นะฮะ ชนแล้วก็ทำให้ ตรงนี้มัน ด้านหลังเสียหาย แล้วก็ผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ คนประสบอุบัติเหตุขับรถนะฮะก็เสียชีวิตนะครับ เสียชีวิตลงเพิ่งทำ พิธี เผาศพไป ไม่กี่วันนะครับโรงเรียนเขาก็เลยตัดสินใจขายนะครับคันนี้ เป็นรถมินิบัสหกเมตรครับรถอเปาะดีครับ นะฮะ ภาษีปีหน้ามีนา เดี๋ยวมาดู นะฮะข้างหลัง เนี่ย ชนเรียบร้อยอะไรเดินตามทำไม <laughs> นี่ลูกชายสวัสดีครับก่อน โอ้โห
มันมีงูตรงนี้ด้วย
ปิดเทอมเหรอไงงู
งู
โอ้โห เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ เป็นร้อยแรงนะครับ ดู สภาพพังยับเลยครับ ก็ หนักเอาเรื่องอยู่นะครับ นี่ฮะ ว่าจะมาขับเอาไม่รู้มันขับได้ไหม นะเดี๋ยวคอยถาม โอ้โหชน รถจอดรอซ่อม ก็ พังครับ อืม อันนี้ซ่อมเนี่ยอย่าไปบังป้าป๋าถ่ายคลิปอยู่ นะฮะ โอ้โห ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ แต่รถคู่กรณีไปไหนเนี่ย เครื่องตัวนี้เครื่องไม่ดีเลยนะน่าจะได้ตัดครับเครื่องมันหลวมนะครับเพราะว่าเรามาลองแล้วนะ คันนี้น่าจะได้แยกชิ้นส่วนนะครับ นะฮะ โอ้ตัวนี้เป็นร้อยสิบเลย เพิ่งซื้อมาแต่เครื่องหลวมอยู่ครับตัวนี้ เป็นเกียร์ เกียร์ร้อยร้อยแรง ฝาดำ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มอะไรเนี่ย ปั๊มไฟฟ้านะครับ ถ้อยดีใหญ่ส่วนมากเป็นปั๊มไฟฟ้า นะครับก็แสดงความเสียใจนะครับกับผู้ประสบอุบัติเหตุนะครับ จอดรอซ่อม โดนเสยท้ายครับ มาเดี๋ยวมาหาแบตเตอรี่ครับ เดี๋ยวมาหาแบตเตอรี่แล้วก็จะขับ เอาไปชำแหละนะครับคันนี้ แบบนี้คนหาเยอะอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นรถมินิบัสช่วง เล็กนะครับช่วงล่างเล็ก ไฟ แอล อี ดี ด้วย หน้ายังสวย <laughs> เออ นี่ฮะ หน้าโบราณเลย ถ้าลากนี่มัน ต้องได้แตะตัดหน้านะครับ ตัดหน้าตรงนี้นะครับมันจะลากยากหน่อย รถบัส อ่ะเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนครับพอดีสายเข้า แบตเตอรี่ <laughs> นึกว่าหายครับโอ้โห นึกว่าจอดไว้แล้วหายนะครับ ไม่ใช่นะครับคนขับรถ ประจำคันนี้นะครับ ของโรงเรียนนะครับเขามาถอดไปนะครับ เนี่ย มานะเดี๋ยว มาขับเอาครับ เพราะว่ามันไม่ไกลนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มา โอ้ตัวนี้ นะตีเลทอย่างดีเลย คือรถ คู่กรณีเขาไปไหนเนาะเดี๋ยวถามเขาก่อน นะ รถคู่กรณี ว่ารถคันนี้ <laughs> ผมเห็นจอดนานแล้ว จอดรอซ่อมอย่างเงี้ยครับเขามาเสยดากเลย เนี่ย เขาก็ดึงขึ้นมาแล้วครับ ถังน้ำมันก็หลุดครับ โอ้รถแห่รถแห่ โอ้รถแห่ได้ลาก เขาสั่ง ร้านอาหารใหม่ครับร้านอาหารมั้งนี่ สไตล์นี้ร้านอาหารร้านกาแฟเป็นซุ้มเป็นซุ้มอยู่ อยู่ไฟแดงหนองแปนครับ โรงเรียนเพชรผ่องพันธ์ ได้มาเยอะเนี่ยคันนี้ แกก็มาซื้ออยู่สองคันมั้งซื้อกับ อยู่ร้านนะ ซื้อไปแล้วก็ ขายออกซื้อไปขายออก มาใครหาอะไรอยู่ครับ <coughs> คันนี้นะครับ อยากได้อะไรนะฮะ ทะบงทะเบียนมีครบหมดครับ ข้างนงคันหน้านะฮะ หรือ เครื่องยนต์นะครับตัวนี้แต่มันเครื่องรวมนะครับ ซี บี อี ปั๊มโรตารี่ หรือปั๊มไฟฟ้านะครับปั๊มแถวปั๊มไฟฟ้า รถคู่กรณีเขาน่าจะเอาไปเลย โรงพักมั้งครับ รถคู่กรณีเพราะว่าผมไม่มาก็ไม่เห็นแล้วนะแต่เห็นรถมันลงไป คลองตกคลองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้รถตักอันนี้ นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นรถ รถบัสแล้วมั้งแต่ไม่มีซากรถบรรทุกเลย เอ้ยรถไอ้กระบะที่มาชนเลยนะมีแต่ป้าย น่าจะเป็นวีโก้ครับ เนี่ยวีโก้ซีบอล โอ้ เครื่องแตกด้วย หรือน้ำมัน power แตกไม่รู้ไม่ใช่คันนี้นะ ไม่รู้เขาไว้ไหน เนี่ย ร่องรอย มาจากทางโน้นเหรอครับ รถ น่าจะหลับในนะฮะ หัวเสียบลงคลอง <laughs> ลึกๆหน่อย ไปครับผมนะฮะ ว่าจะมาขับเอาแต่ไม่มีแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่หายครับ <laughs> ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน นะฮะ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ